น่าเก่งมาก
วันนี้ น้องจี๊ดจะมาจับตัวเลขให้ยายอ่ะ สวัสดีค่ะก่อน
จ้าก่อนลูก
สวัสดีค่ะ ยิ้มสวยด้วยยิ้ม
ขนมมาเลี้ยงบนกัน
ยิ้มสวยด้วย น้องจี๊ดจะจับตัวเลขให้ยายใช่ไหม เออ เอาจับตัวเลขให้น้อง อย่าพึ่ง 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 ยกขึ้นมา
จีนอย่าเฮ็ดจีน
ให้น้องกินแหละยกให้
เอาหนึ่งอันค่ะเอาหนึ่งอันก่อนค่ะ
เอาหนึ่งอันมาทีละอัน สามอันทีเดียวเลยเหรอ สองอันก่อน
เออเก่งมาก
เก่ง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 
เก่งมาก เก่งมาก
7
เรียกป้าจีน
หมายเลขแรกคือ เดี๋ยวดูก่อนให้ยายดูก่อน หมายเลข7ชอบไหม ชอบ อ่ะ พันไว้ พันไว้ ทั้งกิน
จีนโกเร็ว
พันไว้ ตัวที่สอง ตัวที่สองคือ หมายเลข8นี่ชอบไหม ชอบยิ้มสวยก่อน ยื้อตบมือด้วย
ตบมือ
เอาใส่เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิม
นั่นน่ะคุณจะให้มาเบิ่งนะ
ใส่เหมือนเดิม ใส่เหมือนเดิม เอาอีกตัวหนึ่ง
หนึ่งอันค่ะหนึ่งอัน
หนึ่งอันค่ะ
ได้
โอเค เปิดดิ
ได้เด็กเกีย
เปิดดิ เอ้ย สวย
บอกผิดหมดหน่อยละ
0780บอก ออกไหม ออกไหม <laughs> ออกไหม สามตัวตรงเลยไหม ถ้าออกสามตัวตรงยิ้มสวยก่อน อุ้ยน่ารักจังเลย
โอเคโอเคไหม
โอเคไหม โอเค หวัดดีด้วย bye bye ทีนี้หวัดดีจ้า แล้วก็ bye bye สุดยอด สุดยอด สวยสวยสวย เลขจะออก780ใช่ไหม
3
เอามาให้น้อง
6
ดีเอาใหม่ทำไมทำไม ทำไมทำไม
ให้จี๊ดเอาให้แล้ว ของเลย25,700
สวัสดีค่ะ
ไปแม่ผู้ใดมีเงิน
เดี๋ยวยายถามก่อน วันที่1 ธันวาเลขออกอะไร จริงๆเหรอ
7 4 1
จริงๆใช่ไหม ถูกใช่ไหม ถูกใช่ไหม ถูกใช่ไหม
จ้าเราเลยจ้าดังๆเลย
ถูกใช่ไหม74ถ้าถูกยิ้มสวยๆยื้อ